ก็ก่อนอื่นแล้วกันขอขอบคุณแล้วกันนะคะสำหรับแบบ ทุกๆข้อความค่ะทุกๆกำลังใจความห่วงใยความรักที่ทุกคน ส่งมาให้เบลนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะเบลก็เข้าใจว่าทุกคนน่าจะอยากทราบถึง ชีวิตของเบลอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็เป็นห่วงกันด้วยค่ะ
สรุปแล้วคุณวิวคือ
ค่ะ ก็ทุกอย่างก็ตามภาพที่เห็นค่ะ ไม่คือเบลก็ใช้ชีวิตตามปกตินั่นแหละเบลก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบเหมือนหวือหวาหรืออะไรเวลาว่างเบลก็ไปพักผ่อนกับครอบครัวกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าทุกคนก็อาจจะสนใจขึ้นมาเพราะว่าแบบเบลได้รู้จักกับคุณวิวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยเหมือนแบบสนใจแต่ก็อย่างที่บอกค่ะเบลก็ใช้ชีวิตอย่างปกติไปไหนมาไหนก็ไม่ได้แบบจะปิดบังหรือว่าอะไรค่ะเพียงแต่ว่าที่ยังไม่ได้ออกมาบอกก็เพราะว่าด้วยสายงานของคุณวิวเป็นเรื่องของธุรกิจใช่ปะคะแล้วเขาไม่ได้อยู่ในวงการเดียวกันกับเราอ่ะเบลก็ไม่อยากให้แบบการงานของเบลไปรบกวน ชีวิตของเขาหรือว่าครอบครัวเขาด้วยค่ะ
รู้สึกไงบ้างกับเรื่องราวหลายคนมองว่ามันคือละครพรหมลิขิต
ก็ได้รู้จักกันโดยบังเอิญจริงๆล่ะค่ะก็ได้คุยกันเพราะว่าเครื่องบิน delay ค่ะซึ่งตอนแรกก็ความจริงทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างไม่ทราบว่าทั้งสองฝ่ายเป็นคนไทยค่ะเพราะว่าเวลาเดินทางเราก็ใส่แมสอยู่แล้วก็คุยกันภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าคุณวิวเป็นใครทำอาชีพอะไรคุณวิวก็ไม่รู้ว่าเบลทำอาชีพอะไรก็เรื่องราวประมาณนี้เล่าแค่นี้ก่อน
ไม่งั้นพี่ถามจริงเบลตกใจไหมที่เขาไม่รู้จักว่าเราคือเบลล่า
ค่ะ คือเราก็เข้าใจแบบเบลใส่แมสเวลาเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยแบบ
อ่า แต่ว่ามันผมลิขิตบนเครื่องบินจริง
คือเอาจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะแบบลงรายละเอียดขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันมีประเด็นที่มันคลาดเคลื่อนออกไปเบลก็เลยเล่าประมาณนี้ละกันค่ะเหตุการณ์ก็ประมาณ
แล้วรู้สึกไง หลายคนดีใจและเป็นกำลังใจว่าอยากให้เธอมีความรักให้เราเป็นแบบ
อ๋อ ก็ขอบคุณทุกแรง